ไปวะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
คน
คน
ได้เลย
ล่วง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 
เออ
โอเคพี่ กำลังไปครับ
ไอ้ขั้นไม่ขั้นไม่
มา
ฮะ
มา
เดี๋ยวผมไปรอตรงนี้
เอารถ
อยู่ไหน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  โอ้เหี้ยบ่เห็นไปแล้ว
นี่เลยวะอาพีจี
มาแล้วมาแล้ว
เพิ่นบีบแต่
โอ้ยเฮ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 ้ยปืนมันนิ่งกว่า
กำลังไปพี่
เร็ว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 
โอเคครับ
หมดที่
เอ้า
ทีมเรา
หมดไหม
มันล้มไปซื้อดิ
มันล้มของผมก็ล้มของของผมก็ล้มของผมก็ล้ม
มันมันล้มไม่เฉยพี่ เฮ้ย
อาจจะเหลือหนึ่ง
เพื่อนมันไปไหนวะ
อยู่ในรถ
เฮ้ย
เรียบร้อย โอ
จริงๆด้วยพี่เฮ้ย
้ มันอยู่ในรถ
ยังไม่ลด
มันหลับอยู่นี่
แล้วผมแล้วผมไม่เห็นเหรอเฮ้ย
โอ้มันคือซ่อนตลอดเลยว่ะ
กดคอนโทรลแล้วก็เลขหนึ่ง เอีย
จน รถติดรถติด
มีคนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ขอเรื่องที่จริงนะเจ๊
ไปแล้ว
ไปทางนั้น
จัดไป
ไป
เพื่อพี่จีมัน เรียนออม
โอ้ยเก็บเสียง
โอ้ย
ไปซีโฟเดี๋ยวผมเอาเอง
ผมใช้แล้ว
โอเคพี่แล้วผมผมก็เก็บไว้กับผมซีโฟ
ว่าถือดอกเร็วก็ดอก
ซ่อน
ไปด้วยพี่ไปด้วยไปด้วย อันนี้ระวังหลังหลังเข้าด้วยนะผมไม่มีปืนเคาะ
โอ้หลังนี่ไม่สวยเลย
เฮ้ย ทำไมอ่ะทำไม
อืมนั่นยิ่งนั่นยิ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้
ง่ายเด็ดง่ายง่ายง่าย
นี่นี่นี่ตรงนี้แหละพี่ตรงนี้ได้ผมว่า ตรงนี้มีเนินหลังแล้วก็ก้อนหินเล่นได้
กลางวงใบหม้อ
เอาเลยห้องจะไปบ้าน
ถือปืนยังกับว่าไหนชีพ
หลังนี้แหละ
ถอดชุดแล้ว
เฮ้ย
กำลังเนียนเป็นต้นใหม่อยู่ <laughs> ไปเห็นไหม บอกที่
สโมกกันสโมกปิดทางกับห้องแรงก่อน
เฮ้ยรถมารถมารถมาพี่ รถข้างหลังมาพี่ อาร์ พี จี ครับ
ล่วงล่วงล่วง หมดตี้หมดตี้
เฮ้ยระเบิดระเบิดรถระเบิดรถระเบิด
ถอยถอยถอย
หมดตี้หมดตี้ระวังเลย ยิงทางไหน ถอดเลยชุดขาวอ่ะถอดเลยเขาเห็นชัดเจนอ่ะ
มันยิงมาแบบ โอเค โอเคพี่โอเคโอเค
เฮ้ย
โอ้ควนกับมืด
ต้องลบลงไปเนินนี้แล้ว
เดินเข้า
ร่วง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 
เรียบร้อย
เฮ้ยข้างล่าง
เฮ้ย
เพื่อนมันโอ้โห
โอ้ย เรือมักเหลืองเรือมักเหลือง
เร็ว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  โอ้